งานก็นานแล้วสร้างเพจกัน ผีพาซิ่ง
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม คนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็ม คนละฝันทุกคนด้วยนะครับ นี่เลยพามาดูไอ้เขียวนะผม เมื่อคืนนี้แอบไปทำอะไรมานะครับในรายเจ้าของเขา ได้ข่าวว่าไปทำอะไรมาครับเมื่อคืน ฮะ
สัมภาษณ์เมาครับเมา
โอ้ไปทำวาล์วนะครับ เห็นพ่อน้องจรวดบอกว่าเอาวาล์วคูโบต้ามาใส่นะครับเป็นวาล์วเท่าไหร่นะ เป็นวาล์วเท่าไหร่นะ
วาล์วของ อาร์ พี ร้อยสี่สิบ
วาล์วของ อาร์ ที ร้อยสี่สิบเออมาใช้ด้วยกันได้เหรอครับ
แปลงครับ
แรงนะครับโอ้
อัดกระจุย
ดูเพื่อนๆดูแม่แม่ขนาด
ทำไมไม่ใช้แบบ
พัดลมนี่ยังเป็นพัดลมของ
สักที
อี ที นะครับไม่ใช่ของยันมานะพัดลมนี่ <laughs> แรงนะครับแอบไปทำวาล์วโตมานะครับเห็นว่าแปลงหลายอย่างเลยทำเองด้วยนะครับ แต่เป็นบาวาล์วมันก็บาเดิมบ่
ใช่
อืมเปลี่ยนแค่วาล์วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาตัดเสร็จก่อนนะครับผมจะพาฟังเสียงเขาขับออกนะครับ
กี่ไว้บ่เตอ
นี่เลย นี่ก็ลุยมันพ่อน้องจรวดอยู่เหมือนเดิมนะผมนี่เลยหัวมันเขา
เรียนอยู่นี่นะเห็นหมดนี่
หัว ปลูกวันที่สิบหกมกรานะครับตอนนี้ก็ถอนวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ป่ะวันนี้
สี่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พฤษภานะครับ สี่เดือนนิดๆ นี่ ตอนนี้เอาไปขายแล้วนะครับเที่ยวหนึ่งยังไม่มานะครับ
ไปแล้วบอกเอ้า
ไปแล้ว
คนละจอดคอยวะ
เอาจัดคอยมันก็ไม่ได้ขึ้นอีกแฮะ
เสร็จวันนี้แล้วบอก
ไม่ก็เอามาก็ขึ้นอีก
อ๋อแล้วก็เสร็จวันนี้เลย
ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
เสร็จวันนี้ก็เตรียมไฟฉายแล้วกันนี่ จอดไหนเลยบอก
อะไรคูปต้าเยอะนะครับคันนี้ <laughs> ลูกผสม
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
มากับจระเข้ โลกโลกเป็นยังไงเนาะไอ้เขียวนี่
อะไรนะ
ผมผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับจระเข้โลกโลกนี่ใช้ลีโอเน่ตั้งแต่ตอนนั้นนะยังไม่หายเลยยังไม่ เสียเลยนะครับยังใช้ลีโอเน่อยู่ส่วนจระเข้โลกโลกก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ
อินโดกับญี่ปุ่นวะ
นานแล้วนะครับ จะลองใช้ดู
อินโดนีเซียกับญี่ปุ่น
ครับผมติดเครื่องมาที่เรียบร้อยนะครับโอ้อยู่ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้อยู่ฝั่งนี้แหละ เดี๋ยวดูพ่อน้องจรวดด้วยนะครับ <laughs> โอ้พ่อน้องจรวดลงไปตรงน้ำนะครับออกได้ไหมล่ะ มุดมุดมุดอือ เป็นยังไงครับผมให้เหยียบทางไว้ไม่เหยียบนะครับ <laughs> เขาไม่เหยียบทางไว้นะครับ อ๋อ ตอนนี้รอทวงน้ำหนักอ่ายี่สิบกิโลนะครับ รอทวงยี่สิบโลของพ่อน้อยของพ่อน้องจรวดสิบแปดกิโล ได้ อ่า ไปได้นะครับพี่เขียวนี่ ช่างนะครับ เอาพ่อน้องจรวดอือ จูก้าជំរាបស្រួលម៉ែអបងប្អូនគ្រប់គ្នាខ្ញុំនៅមើលនេះក៏មើល อีเธอไอ้นี่ <laughs> โอ้ย พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่สู้นะครับผม เอา โอ้ไปได้ของเขานะครับ ไปได้เพราะพี่ปิ๊หรือเปล่านะครับดูร่องรอยเขา โอ้ย จะขุดมันก็ไม่บอกหัวมันครึ่งหนึ่งนะเพราะน้องจรวดเขาเสียดายนะครับเขาเอารถไถมาขุดเอา <laughs> อ่าเดี๋ยวก็ได้ไปขายตัวนี้ละอีกนะครับ โอ้หัวดีนะครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งลาวนะครับพามาเบิงลกมันนะครับพ่อน้องจรวดนะครับ มันเพิ่นสามไร่นะครับ ปลูกสี่เดือน เดี๋ยวจะพาเบิงว่าสิได้หลายปันไดเนาะ เอาไปใส่แล้วล่ะบัดนี้ ไปทั้งพุ่นบ่ อันทางไหนอันทางนั้นถอยไปนู่นบ่ อ๋อ เขาจะถอย เขาจะถอยไปตรงดินแห้งนะครับ โอเคเดี๋ยวขอทำงานก่อนนะผม อ่ะโอ้วันนี้ใส่กางเกงขายาวมาพี่ปิ๊ของเรา ใส่กางเกงขายาวนะครับ อยู่กับคนนี้สนุกนะครับผมหัวเราะทั้งวันนะครับ เสียดายหายลาวสวรรณเขตนะครับลาวสวรรณเขตบ่มานะครับไปกับลุงฟิวเนาะ ขันมาเด็กกับซิมวนอยู่เพิ่นเบาตลกนะครับตัวนั้น เหยียบบ่หลับ ทางใดติดทางใดติดทางพุ่นบ่ โอ้ฝา เสื้อผ้าในสิ่งโด เอาฝั่งโน้นพูนแล้วนะเริ่มพูนแล้วนะ เดี๋ยวรอให้พ่อน้องจรดไทยก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะทำงานเหมือนกันนะครับ มันนี่ก็หัวสวยๆนะครับไม่ค่อยมีดินติดเท่าไหร่นะครับก็สะอาดนะครับอย่างนี้เนี่ยเจ้าของร้านชอบนะครับ แต่ก็หัก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ โอ้ปลาได้รถเหยียบด้วย โอ้ โอ้พี่ปิ๊ จะได้ อ่าเดินหน้ามาครับ ตะลงกีบุญแค่บ้านประแดนี้ เออเออ มาเด้งถ้ากัมพูเชียกีตะลงมุยกิโลกีบานประมาณคอมเมนต์ปรับขยมพอง
แค่นี้ก็พอแล้วเฮ้ย งามงามงามคือยัง งามคือเล็กน้อย งามคือวัยรุ่น งามคือเล็กน้อยตัว
อะไร
อ๋อมาแล้วมาแล้วฝั่งนู้นมาแล้ว
สองหมื่นนะ
โอ้สองหมื่นมาได้เยอะแล้วพอน้องจรวด
ฮะ
อุ้ย
ลำบากเลยอ่ะสองหมื่นอ่ะ
<laughs> เอานะครับตอนนี้มีมีศึก พนันเกิดขึ้นนะครับผม
ศึกชิงแล้ว
ศึกชิงแล้ว
ทำไปถึงทำไปถึงสองหมื่นช่างเอให้หลังหนึ่ง
ฮะ ทำยังไงล่ะฝั่งนี้ก็ของพ่อน้องจรวดฝั่งนี้ก็ของแม่นะครับ
แต่ก็
คนละครึ่งบอก <laughs> คน
แบ่งตังเอาทีหลังครับ
อ๋อแบ่งตังค์เอาทีหลัง
ครับห้าสิบสิบครับ
ห้าสิบสิบ
ห้าสิบสิบ
<laughs> เก้าสิบ
หนึ่ง
เก้าสิบสิบ
สิบเก้าสิบไป หนึ่งแปดสิบยี่สิบ
อันหนึ่ง
อ๋อแปดสิบยี่สิบโอเคนะครับรู้เรื่อง
แม่ยี่
<laughs> ไหนล่ะไปทางไหนแล้วล่ะ
แม่ยี่
แปดสิบยี่สิบนะครับมาขอทำงานก่อนนะครับ เอานะครับพอน้องจรวดจะเลื่อนรถไปข้างหน้านะครับ นี่พามาดูมันนะผม แปลงนี้สามเที่ยวน่าจะไม่หมดนะครับ หัวเขาหัวยาวนะผมหัวไม่ใหญ่แต่ยาวนะครับ เอา ผมเตรียมจะลงนะข้างหนึ่งนะ เอาจริงๆด้วยนะเพื่อนฝั่งนู้นนะ อีเขียวก็พูนแล้วนะครับอีเขียว อ้อยอุ้ยดังดีนะผมวาวโตนะครับ จะจริงๆนี่จะใส่วาวโตกว่านั้นนะครับแต่ว่ามันใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นลูกแค่ร้อยยี่นะครับ ลูกร้อยยี่สิบนะครับพอใส่วาล์วโตไปมันก็จะชนปลอกเนาะก็เลยใส่ได้แค่ วาล์วร้อยสี่นะครับ โอ้ โอ้โหดังดีจัง โอ้ยเขียวนี่ใช้ได้เลย โอ้พอน้องจรวด เอ็ม สองจุดห้าไม่สู้นะครับ
จับควันดำ
<laughs>
ตำรวจจับได้ควันดำ
โอ้
เอาทางดับเพลิงมา บัตรออกไปไหนวะ หมดบอลไฟไหม้
ยุงมันเยอะยุงมันเยอะ ยุงมันเยอะไล่ยุงก่อน ใช่
ยุยงไฟมันเร็ว ไม่ค่อยโยกแล้ว ไม่ใช่ไปข้างหลังเยอะ
เอาโอ้ยเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อนอึ๊บ โอ้เขียว ปอดใส่หลายแท้ เชียวนะครับ พอแล้วเขียวพอแล้วนั้นไปให้พอน้องจรวดไป พอแล้วพอแล้ว ดูนะผมพี่เขียวนะครับโอ้โห เทสเบาโตนะครับผม นี่เลยพอน้องจรวด เดี๋ยวพอน้องจรวดตั้งลำนะผมเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวก็ไล่ยุงนะครับ อู้ฟาแลบแป๊บๆเลย เอาซอยกันซุกก็ได้เอา เอาไปก่อนแล้วบทนี้ โยกโยก เอาถอยนะครับผม เออ โอ้ ภาพก็จะสูงๆหน่อยนะผม มาแต่แขนรถ พอแล้วเคี้ยวพอแล้ว เดี๋ยวไปขายเลย กลับมาเอาอีก ไปขายเลย กลับมาถ้าฝนไม่ตกก็เอาอีก อ่าลองจรวด เริ่มเลย เพื่อนดูท้องฟ้านะผมมืดมืดตึ๊บเลย เลยมาเลยมาเลย มาอีกมาอีก เอากระเม็ดตุกตราเต้มัน เอาละกระเม็ดเห็นมีดผมปะครับ โอ้ นึกว่ามีด มีดทิตินะครับ โอ้เอาถึงนู่นเลยเหรอ โอ้ยท้องฟ้ามืดมาเลยนี่ อุ้ยมันจะท่วมไปแล้วนี่ พื้นที่กำลังแห้งนะครับผม มันก็ขึ้นราคานะครับกำลังขึ้นราคานะครับราคาสองบาท สองบาทสามสิบห้านะครับ นี่อ้าวฝั่งโน้นอาจารย์เกษมชัยนะครับเสียงแบบนี้ ไปไปขายแล้วนะ เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะผม เอานะผม ได้เวลานะครับผมได้เวลาขึ้นแล้วนะครับฟ้ามืดมาเดี๋ยวไม่ทันนะครับผม เฮ้ยเสียบนี่ เดี๋ยวจะช่วยกันนะครับ ไปถอยก่อนครับถอยก่อนถอยก่อน คนหนักเวลาออกตัวเราต้องถอยก่อนนะผม ถึงจะออกได้ถ้าเราไม่ถอยปุ๊บเราออกตัวเลยนะฟรีทิ้งแน่นอนนะครับก็ ต้อง ใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับผม มา เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวน่า เดี๋ยวเขาเข็นนะครับเลี้ยวเลยเลี้ยวรีบเลยรีบเลยรีบเลย
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
โอ้เอ็มมาช่วยเข็นนะชิวๆเลย เดี๋ยวก็ไปหน้าเดี๋ยวก็ถอยตั้งลำใหม่ช่างแป๊ด นี่นะครับพื้นที่จะแคบๆหน่อยเนาะก็ รถก็ยาวด้วยนะครับผมประมาณหกเมตรกว่าๆนะครับ จากหน้ารถมาหลังรถเนาะก็ เลี้ยวในที่แคบนะครับถ้าเป็นหกล้อนี่ไม่ได้แน่นอนเนาะ ถ้าหกล้อยาวหกเมตรในเลี้ยวนี่ลำบากหน่อยแหละนะครับ ได้อยู่แต่ก็มันก็สูสีกันนะถ้าพูดไปเนาะ โอ้ระวังเรื่องข้างหน้าเจ้า เดี๋ยวข้างหน้าเลื่อนตกไปทางนู้นนะจะได้ช็อตเด็ด
ตัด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 
เลี้ยวสิเลี้ยวสิ
มันจะปิ้นมันจะปิ้นมันจะปิ้น
เลี้ยวสิ ได้ไหม ตัดถอยถอยถอยหักหัวมานี่ถอยเอาใส่แกถอยก่อน ใส่แกถอยใส่แกถอย เนี่ยนะมันพื้นที่มัน พื้นที่มันทางมันเล็กนะครับ กำกำเลี้ยวอ่ะกำเลี้ยวอ่ะ กำเลี้ยวอ่ะ กำเลี้ยวอ่ะ เอามาเลยมาเลยมาเลย